ครับวันนี้นะครับ พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ พามาดู ปาก horn นะครับ horn นะครับ horn ตัวนี้เป็นปาก 18 นิ้วนะครับ ปาก 18 นิ้ว น่าจะเป็นปาก พลาสติกครับแข็งนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Big Boom ด้านในนะครับ ด้านในเราหมุนให้ออกให้ดูครับ หมุนออกให้ดูว่า ไส้เลย driver unit กี่อันนะครับ ราคานี้จะคุ้มไหมนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคานะครับ นี่ครับหมุนออกมาแล้วครับ อ่ะนี่ครับ ด้านในจะประกอบไปด้วย P Audio ครับ P Audio โมเดล PA D110 นะครับ มีอยู่ 3 ตัว 1 2 3 ตัวนี้เป็นยี่ห้อ เซน UZ 100 วัตต์ 16 โอห์มนะครับ ตัวนี้ก็ 16 โอห์มเหมือนกัน 16 โอห์ม 16 โอห์มทุกตัวนะครับ แต่ว่าเป็นตัวนี้เป็น P Audio นะครับ 3 ตัว P Audio 3 ตัว รวมแล้วเป็น4ตัวนะครับ รวมแล้วนะครับ 4 ไส้นะครับ 4 ไส้ 1 ปากนะครับ ปาก horn พร้อม unit นะครับ 4 ไดนะครับนี่ครับแกะออกให้ดูนะครับ โครงเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับเสียงดัง ลองทดสอบแล้วนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ นะตัวนี้นะครับราคานะครับ 3,500 นะครับ 3,500 พร้อมใช้งานนะครับ 3,500 นะครับประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ถัดมานะครับ ถัดมามันจะมีMGP 12นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อม rack นะครับ พร้อม rack rack น่าจะเป็น rack compact นะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ฝามัน อันนี้เป็นฝามันนะครับ นี่ครับฝา rack compact สวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็1กรุ๊ป1กรุ๊ปกรุ๊ป1กรุ๊ป2นะครับ แล้วก็ LR นะครับ Master Mixer นะครับ อันนี้ USB Bluetooth นะครับ ทางนี้ก็ mono 12 ช่องเลยนะครับ mono 12 ช่อง ครับ mono 12 ช่องสวยๆสไลด์ยังลื่นไหลดีนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยครับ ตัวนี้พร้อม rack นะครับ ตอนนี้เอฟเฟกต์แท้นะครับ ก็จะดูได้นะครับนี่ครับฮอ1ฮอ2 room 1 room 2นะครับ stage 1 stage 2 reverb stage 2 stage 1ครับ reverb plate ก็มีนะครับ นี่มีโปรแกรมเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นบลูทูธ USB นะครับ เล่นได้หมดทุกอย่างทั้งบลูทูธทั้ง USB นะครับ aux 1นะครับ เป็นมอนิเตอร์ aux นะครับ ออกมอนิเตอร์ aux 1นะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ ตัวนี้ก็ pan ซ้ายขวานะครับ ส่วนตัวนี้ก็ low frequency นะครับ แล้วก็ mid high frequency นะครับนี่ครับสามตัว low mid high นะครับ ก็พร้อม rack นะครับ สวยๆ rack compact นะครับ ตัดใส่ mix ตัวนี้โดยตรงนะครับนี่ครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับเฉพาะ rack ก็3,000แล้วนะครับ mix อีกนะครับ mix ตัวนี้นะครับ รวมแล้วก็ขายอยู่ที่ 7,500นะครับ พร้อม rack นะครับ สนใจทักทายเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็3,500นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ถัดมาครับเป็น rack compact นะครับ ขนาดก็ประมาณ8U ตัวนี้ rack 8U นะครับ 1U 2U 3U 4U 5U 6U 7U 8U ประมาณ 8U หรือ 6U นี่แหละครับ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมว่า 8U นะ rack compact สวยๆนะครับ ตัวนี้กว้างประมาณ 11 นิ้วนะครับ 11 นิ้ว คือประมาณ 28 เซน 28.5 เซนนะครับ สองฝาหน้าหลังนะครับ สวยงามไร้สนิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500นะครับ สนใจทักทายเข้ามานะครับ ตัวล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อพาร์ท 2U นะครับ ตัวนี้1,500นะครับ ตัวล่างอีกนะครับ เป็นตัว 6U นะครับ ตัวล่างก็อยู่ที่1,800นะครับ เป็น rack compact เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เขา compact เหมือนกันนะครับ compact นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับนะเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลม modify นะ U75 นะครับ ตัวนี้เสียงดีครับ แรงนะครับ ให้พร้อมปากไปเลยนะครับ ตัวละ900 บาทนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ดอกนะครับ ดอกก็ยังอยู่นะครับ ดอก PCM นะครับ PCM 1000 วัตต์โครงหล่อนะครับ P Audio นะครับ PCM รุ่น 1875 นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ มี2ดอกนะครับ แล้วก็ดอกPCM นี่คง สติกเกอร์เหลืองๆนะครับตัวนี้ก็จะขายอยู่ที่ดอกละ 2,000 นะครับ ตัวนี้ NPE นะครับ รุ่น JB 1,500 นะครับ 1,500 เยนนะครับก็ ดอกละ 1,250 บาทนะครับมี2ดอกนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ แล้วก็ดอกยูโร มี2ดอกคว่ำหน้าใส่กันไว้ดอกละ 1,200 นะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับเรื่องดอก เอาแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็มีมิก Soundcraft รุ่น FX16 นะครับ Mark II นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ฐานการผลิตอยู่ที่จีนแล้วนะครับ เป็นของแท้นะครับ Soundcraft นะครับเอฟเฟกนะครับ แต่ตัวนี้เอฟเฟกน่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ให้เราไปหาเอฟเฟกนอกมาใส่เอานะครับมาเล่นเอานะครับ แต่ว่าเรื่องระบบเสียงอย่างอื่นทุกช่องใช้งานได้ปกตินะครับใช้ไม่ได้แต่เอฟเฟกอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ขอขายให้เป็นใครจะเอาไปแก้ไขในการตรวจเช็คเรื่องเอฟเฟกก็ว่าไปนะครับแต่ว่าเรื่องเสียงอย่างอื่นใช้ได้ปกตินะครับ ราคาอยู่ที่ 6,900 รวมส่งนะครับ สนใจทักทายเข้ามาครับนะ มิก Soundcraft นะครับสนใจก็ต่อรองมาได้อีกนะครับถ้าท่านใดจะเอาจริงๆก็ลดได้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับเบอร์โทร 0932093195 นะครับที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0932093195 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ